มาอยู่เมืองกาญผมดีใจมากเลย ผมจะไปทุกแห่ง ทุกที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปสมัยก่อนไปนี่ก็ เราจะมีรถจี๊ปเก่าๆคันหนึ่ง ของพรรคพวกกันผมไม่มีแล้วก็อาศัยรถจี๊ปเข้าไปรถจี๊ปวิลลี่อ่ะเก่าๆเข้าไปติดรถจอหนังที่เขาบรรทุกซุงเข้าไปบ้างนะครับ เข้าไป เพื่อให้รู้ว่าผมต้องมาดูแลรักษาพื้นที่นี้นะชาวบ้านในปกครองที่ผมจะต้องดูแลเนี่ยมีอยู่จุดไหนบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ไม่บอกผมว่าตอนผมย้ายมาเนี่ยผมร้อยตำรวจเอกผมไม่บอกว่าผมเป็นผู้กองนะ ผมก็จะบอกผมมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย จนเขาถามว่าชื่ออะไรผมก็จะบอกผมจ่าโจ จะบอกแค่เป็นจ่านะฮะผมจ่าโจและชาวบ้านเขาจะสนิทใจมากกว่านะฮะมา แม้แต่ตอนไปเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ยนะผม ขึ้นไปเที่ยวชายแดนที่หินสี เขาไปเขาบอกลุงขอข้าวกินหน่อยนะเราก็ให้ตังค์เขาร้อยเขาทอดไข่เขาจะไม่เอาตังค์เราผมก็จะสนิทสนมกับเขาแต่ละบ้านแต่ละบ้านผมจะเข้าไปแต่ละบ้านเลย แล้วเวลามีอะไรผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปถามข่าวใครยิงกันหรือมีเหตุอะไรเขาจะบอกผมบอกว่างๆมีธุระอะไรก็ไปหาผมที่โรงพักนะเขามาหาผมเนี่ยผมจะไม่ชอบแต่งเครื่องแบบ เพราะการแต่งเครื่องแบบมันจะเหมือนกับชาวบ้านเขาจะรังเกียจอาชีพตำรวจอะ แต่เขาก็สนิทรู้จักกับผมและจ่าโจเขาบอกมาหาจ่าโจหน่อย <laughs> มาหาจ่าโจหน่อยแต่ผมเป็นสารวัตรตอนนั้นเป็นพันตำรวจตรีแล้วนะเขาบอกไหนจ่าโจไหนแล้วมันมีไอ้จ่าโจจ่าวิรัต คนหนึ่งนะอันนั้นเขาเรียกจ่าโจ ลูกน้องผมมาอยู่เมืองนะฮะมา คือเราชื่อเล่นโจไงก็เลยเรียกจ่าโจจ่าโจไป เป็นจ่าเนี่ยผมก็ว่า มันเข้าถึงชาวบ้านดีเข้าถึงชาวบ้านดีนะฮะ แล้วไปเที่ยวกะเหรี่ยงเนี่ย ผมไปเที่ยวกะเหรี่ยงครั้งแรกนะพอมาเสร็จเนี่ยเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยครบแล้วแล้วก็ไปเที่ยวเขตติดต่อคือราชบุรีตะโกบนตะโกล่างตะโกปิดทองอะไรเนี่ยนะฮะเขต ราชบุรี อันนี้เป็นเขตติดต่อเขตราชบุรี ผมก็อยากจะรู้ว่าฝั่งพม่าเนี่ย เขาเป็นอยู่กันยังไงมีใครไปอยู่บ้างมันจะมีจุดที่คนไทยเข้าไปทำไม้ไง คนไทยเข้าไปทำไม้พม่าเขาเปิดสัมปทานไม้ไงฮะ เป็นไม้ซุงไม้อะไรเนี่ยเป็นไม้ซุงนะผมก็ไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวเราก็ไปรถโฟวินเอารถโฟวินไป เวลาไปเราจะไปพอข้ามแดนไปปุ๊บจะไปเจอทหารกะเหรี่ยงแล้วทหารกะเหรี่ยง KNU อ่ะซึ่งรักษาด่านอยู่ เด็กอายุ13ปีเองนะ13 14ปีอ่ะเฝ้าด่านสะพาย M16 เนี่ยด้ามปืนลากพื้นแหละ อาก้ามั่ง M16 มั่ง13 14 15เนี่ย จะมีหัวหน้าคนหนึ่งซึ่งจะอายุมากหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อย ถ้าหัวหน้าจะใช้ปืนคาบินปืนกลมือคาบายของสหรัฐใช้ในสงครามโลกอย่างเงี้ยนะ เราไปเนี่ยเราต้องเอาเหล้าเป็นใบเบิกทางไปนะ เหล้ายาพารา คือยาพาราที่ซื้อเป็นขวดซื้อจากร้านขายยาขวดหนึ่งมันก็มีเป็น100 เม็ดมั้งเป็น100 เม็ดและยาคอเฟ เป็นเม็ดเม็ดอ่ะยาคอเฟที่ยาแก้แพ้อากาศอ่ะ กระป๋องหนึ่งก็เป็น100-200 เม็ดอ่ะ ขวดไม่กี่บาทนะครับเราจะซื้อไป5 ขวด10 ขวด และยาแก้ปวดท้องอะไรเงี้ย ยาแก้มาเลเรีย ซื้อไปฝากเขาแต่จะมีบางคนขอเหล้า ถ้าท่านข้ามไปเที่ยวเนี่ยอย่าไปให้เหล้า ให้ยาเขา เอามาฝากเขาเรามีน้ำใจเอื้ออาทรอันนี้แก้ปวดนะปวดท้องนะปวดท้องเกียร์นี้นะมาเนี่ยกินเมะเดียวนะมาเนี่ย ไม่ใช่กีไปกาล่ะมานะ เราจะบอกถ้าปวดหัวนะเนี่ยสีขาวนี่สมิมานะ แต่อย่าให้เหล้า มันจะขอเหล้าครับขอเหล้าพอเราให้เหล้าไปเนี่ยถ้าให้ขวดมันก็2 ขวดนะ3 ขวดนะ5 ขวดนะ6 ขวดนะพอตอนเราจะออกนะตาขวางแล้วเมา ถือปืนจะยิงเราแล้ว เกียร์เนี่ยคนไทยนี่แค่ไม่ให้หมดอ้าวไอ้ห่าเหล้าก็เหล้าเรา ตอนไม่เมาก็ดีแต่ตอนจะกลับจะยิงเราซะแล้วมาเนี่ยนะโอ้ยกูไม่เอาแล้วต่อไปเนี่ยบอกเราไม่กินเหล้าเป็นบาปเราเลยไม่เอามา เราเอายาได้จะเอาของอะไรต่ออะไรฝากซื้อได้เหมือนเขาเก็บก๊อกเราอะค่าผ่านทาง แต่ว่าหัวหน้าใหญ่เนี่ยเขาจะใจดีมากหัวหน้าใหญ่สมัยนั้นคือพลจัตวาโอลิเวอร์ใหญ่คุ้มตั้งแต่สังขะไปยันประจวบมั้งนะฮะ เขาก็อยู่กันแบบ ลำบากคนไทยก็เข้าไปทำไม้ทำปางไม้ผมก็จะอาศัยนอน ตามปางไม้ของคนไทยที่เขาเข้าไปทำไม้เป็นสัมปทานถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเข้าไป สัตว์ป่าเยอะ เสือ กระทิงกวางเก้ง กระจง เยอะแยะหมด เยอะแยะหมดใช้คำว่าเยอะแยะหมดนะฮะเยอะแยะหมดเสือโคร่ง เข้าไปแต่ผมนี่ไม่ล่าสัตว์นะ ผมจะไม่ล่าสัตว์อะ เข้าไปจะไปอาศัยนอนฟังเสียงเสือคำรามมั่งแต่ใกล้ๆมันก็จะไม่มีหรอกใกล้ๆเสียง ปางไม้ที่เขาไปตั้งเหมือนกับ สร้างด้วยไม้ไผ่ ปางหนึ่งก็มีแค่5 หลัง10 หลัง เราเข้าไปก็จะซื้อปลากระป๋องของกินของอะไรไปฝากเขานี่เป็นค่าใช้จ่ายข้าวป่าทิ้งเนี่ย แพงกับพอไปเที่ยวห้างเลยนะ หมด 2,000 3,000 เนี่ยหมด 2,000 3,000 บาทเนี่ย ค่าใช้จ่ายอ่ะคือซื้อของไปฝากเขาไง ซื้อของไปฝากแล้วชาวบ้านเขาจะมี ทางทหารกะเหรี่ยงเขาจะอนุญาตให้ใช้ได้ปืนแก๊ปกับปืนลูกซอง ไว้ป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายนะฮะมา เนื้อสัตว์ป่านี่เยอะแยะครับเยอะแยะเลย ไปก็จะไปนอนได้คืน2 คืนแล้วก็กลับ มีอยู่ครั้งเกือบตาย คือไปเที่ยวมาแล้วขากลับเราก็หุงข้าวเช้ากันก่อนกินข้าวเสร็จเรียบร้อย กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็กินวันนั้นกินปลากระป๋องกันอะไรกันนะเทปลากระป๋องมา กินพอกินเสร็จเรียบร้อยข้าวจะเหลือก็จะให้หมากินไง แต่นี้หมามันไปตาม กะเหรี่ยงที่เขาเป็นพรานเข้าไปในป่าหมดมันไม่มีหมานะผมก็เลย เทใส่ถุงฮะพวกเศษข้าวที่เหลือนะกับข้าวอะไรเหลือก็เทใส่ถุงใส่ถุงก็มัดติดท้ายรถไว้ว่าเดี๋ยวเจอหมาตรงไหนจะให้มันกิน ระหว่างขับรถจากแม่น้ำอมราแม่น้ำอมราเนี่ยห่างจากชายแดนเราเนี่ยตรงพุน้ำร้อนเนี่ยเข้าไปเนี่ยประมาณ30กว่ากิโลนะ ขากลับมาเราก็ แวะพัก เจอน้ำนะค่อยๆมาทาง30 กิโลเนี่ยคุณคิดว่าเดินทางเวลา ใช้เวลาเท่าไหร่ ฮะ3 ชั่วโมง ติดลมมั่งคอกแคกคอกแคกอะไรอย่างเงี้ยนะพอเจอห้วยก็ชักหิว จะหิวข้าวนะเฮ้ยก่อไฟเดี๋ยวหุงข้าวกันเอารถจอดเอาไว้ ฝนก็ไม่ตก ฝนไม่ตกแต่อากาศรู้สึกอากาศเอ๊ะมันผิดนะ ปรากฏน้ำป่ามา มันตกในพม่าละมั้งน้ำป่ามาเสียงโค้มโค้มโค้มเราก็วิ่งหนีขึ้น วิ่งหนีขึ้น เนินอ่ะนะโอ้โหมันพัดรถไปเลย พัดรถไปเลย นะครับพัดรถไปเลย แต่รถผมไม่นั่นนะพอผมถอยไปจอดบนเนินก็ไว้แต่รถพักพวกกันรถจี๊ป มันพัดรถจี๊ปหายไปคันหนึ่งเลย หิวไม่รู้จะไม่มีเสบียงอะไรกินแล้ว กินอะไรรู้ป่ะ6 คนน่ะไอ้ข้าวหมาที่ <laughs> ไอ้ข้าวหมาที่ห่อกะเฮ้ยไปเอาใบตองโอ้ยตัดใบตองหน่อยข้ามไม่ได้ต้องค้างคืนตรงนั้นน่ะ ตรงเกาะนั้นน่ะ ข้ามไม่ได้ก็เอามาแบ่งกัน6 กองไอ้ข้าวหมาเนี่ยมึงกองอันนี้กองนะทั้งคืนก็ได้ตรงนั้นกินน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะฮะ พอเช้ามารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งน้ำมันก็เบาขึ้นแต่ห้วยเนี่ยยังไหลเร็วมากเลย เราก็เลยหาเถาวัลย์มัดพักพวกเข้าที่มันแข็งแรงอ่ะ ไอ้อู๊ดเนี่ยไปด้วยอู๊ดเนี่ยไอ้อู๊ดเมื่อกี้เนี่ยไอ้อู๊ดที่ว่ามายืนถ่ายรูปเมื่อกี้นะไอ้อู๊ดนี่จะติดไอ้อู๊ดนี่เป็นบอดี้ถากผม ไอ้สทอู๊ดเนี่ยนะ มัดแล้วก็ให้ว่ายไปฝั่งโน้นแล้วจะได้เดินมาฝากบอกเขา ว่าขอเสบียงหน่อยขอข้าวขอปลากระป๋องมาม่าให้ไอ้พวกลิงที่ติดนี่หน่อยนะมาก็ลำบากครับไปแต่ละครั้งแต่ก็อยากไปเที่ยว ว่างปุ๊บก็ต้องไปเที่ยวทุกครั้ง พอมาเป็น สารวัตรที่ ด่านมะขามเตี้ยเนี่ย คราวนี้ผมข้ามไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลย ข้ามไปเที่ยวจนคุ้นเคยสนิทสนมคุ้นเคยกันอะไรกันเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองของประเทศเขาไง ก็ไปก็รู้จักมักจีกันนะฮะ มันเป็นความสุขนะ แต่สิ่งที่ได้รับคือมาเลเรีย ติดมาเลเรียประจำ